เจริญพรลูกๆทุกคนนะคะ วันนี้พวกเราชาวพุทธ ทุกคนน่าจะจำได้ว่าวันนี้วันอะไรนะลูกนะ ถ้าจำไม่ได้แม่ก็กระซิบ วันนี้เป็นวันวิสาขบูชา เป็นวันประสูติตรัสรู้ปรินิพพานของสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อครั้งอดีต สองพันห้าร้อย กว่าปีมาแล้ว แต่ สมเด็จพ่อกล่าวว่าแม้เราคถาคตดับขันไปแล้ว พระธรรมคำสอนจะเป็นตัวแทนของเราคถาคต อาศัยพุทธบริษัททั้งสี่ เป็นผู้เผยแพร่ธรรม พุทธบริษัททั้งสี่มีอะไร มีผู้ใด จำได้ไหมลูก ถ้าจำไม่ได้แม่ก็กระซิบอีกนะ หนึ่ง มีพระภิกษุ สอง มีพระภิกษุณี สาม มีอุบาสก อุบาสกก็คือโยมผู้ชาย และ อุบาสิกา อุบาสิกาก็คือโยมผู้หญิง ถึงแม้ไม่ปลงผม แต่ใจมีศีลห้า มีศรัทธาในพระรัตนตรัย ชื่อว่า เป็นหนึ่งในพุทธบริษัททั้งสี่ เพราะฉะนั้นแม่ก็อยากชวนลูกทุกคนนะคะ วันนี้ เรามาปฏิบัติบูชากันนะ เรายืนเดินนั่ง หรือแม้กระทั่งนอน ก็ให้เจริญภาวนา นึกถึงอะไรไม่ได้สวดบทอิติปิโส ร้อยแปด จนหลับไป ถ้าเห็นอะไรได้ยินอะไรให้ใจคิดดี มีเมตตา ค่ำคืนนี้เราจะปฏิบัติบูชา หัวใจของการปฏิบัติบูชาไม่ได้อยู่ที่การเจริญภาวนาอย่างเดียว สูงกว่าการเจริญภาวนา ก็คือการ มีเมตตาเมื่อผัสสะมากระทบ เรายกใจให้อภัยทาน ถวายพระพุทธเจ้าเป็นพุทธบูชา ถ้าวันนี้สามีงองแง ลูกหลานบริวารวุ่นวาย รักษาใจให้ดี แล้วบุญนี้จะคุ้มครองลูก ศาสนาเจริญรุ่งเรือง สืบทอดต่อไปได้ต้องอาศัย พุทธบริษัททั้งสี่ ฝากวันนี้ไว้ในใจของเราชาวพุทธทุกๆท่าน กราบความดีลูกทุกๆท่าน ขอให้ทุกท่านเข้าถึงธรรมโดยง่าย ทุกท่านเทอญ
สวัสดีค่ะ นะ ลูกโยคีทุกท่านของแม่นะ วันนี้ วันสำคัญอะไรก็คงไม่ต้องบอกอะนะ เพราะน่าจะชาวพุทธก็น่าจะรู้ทุกคน ดังนั้นถึงแม้ว่าพวกลูกไม่ได้ไป วัดที่ไหน แม่ก็แนะนำให้ลูกวัดใจของพวกลูกทุกวัน อยู่ที่ไหนในโลกใบนี้ อะไรก็แล้วแต่ที่กระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ปฏิบัติที่แท้จริงก็คือการที่ลูกทวนละอกุศลที่มันเกิด มันก็เกิดได้ทุกที่แหละ ทีนี้หลักที่ทำให้พวกลูกสามารถจะปฏิบัติได้ทุกที่ทุกสถาน ก็คือการที่มีสติสัมปชัญญะ อยู่กับลมหายใจ อย่าทิ้งลมหายใจไปนะลูกนะ อย่างน้อยทุกๆครั้งที่ลูกอยู่กับลมหายใจ ก็ชื่อว่าปฏิบัติบูชาแล้วนะ ก็ขอให้ทุกคนดับทุกข์ได้ง่ายๆ สบายๆทุกคนทุกที่เลยนะลูกนะ นิพพานกันง่ายๆเลยนะจ๊ะ จ้า